วันนี้ครับมาชม DC ร้อยยี่สิบนะครับ ปากกว้างสามเมตร ดูครับ ร้อยยี่สิบครับ นี่ครับ ล้อนำตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ร้อยยี่สิบ ดี ซี ร้อยยี่สิบ แหวก สเก็ตอยู่ด้านหลังครับ เฟรมหนาดีครับ ลูกโรลเลอร์น่าจะเป็นหกสาม ทับสามสองนะครับ ลูกปืนใหญ่ครับ ดูครับ เสียอย่างเดียวครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังครับ รับรองชนแน่นอนตัวนี้ครับ ชนแน่นอนครับ ลูกน้อง ขับนี่ไม่ได้แล้วครับถ้าต้องขับคนเดียวครับ ระบบเกียร์ อยู่ด้านหลังครับ จากข้างหน้าตอนนี้กลายเป็นหนักหลังแล้วครับ ดูนะครับ ตู้ก็เหมือนเดิมครับ ตะแกรงสามชิ้นเหมือนกัน เปลี่ยนคือตัวเดินแล้วก็ปากกว้างสามเมตร แกงก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับระบบสายพานก็ คล้ายๆกับ DC ร้อยห้า ร้อยแปดนะครับ ตัวนี้ ขึ้นตู้เป็นสายพานร่องคู่ครับ ร่องคู่แล้วครับ คอใหญ่กว่าเดิมครับ นี่ครับ แต่ทางเหนือน่าจะมีปัญหาตอนลงคะนาครับ รับรอง คอกระแทกแน่นอนเพราะช่วง ช่วงด้านหน้ามันแหลมครับ มันไม่รับคะนารับพื้นที่นาครับ ช่วงล่างเราเลอร์ด้านบนมีสองตัวครับ ถือว่าแข็งแรงกว่าเดิม แต่ล้อนำ น่าจะมีปัญหาตอนขึ้นคะนาลงคะนานะครับ ถ้าภาคกลางคงไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ ทางเหนือนี่เวลาลงคะนาคอหน้ากระแทกแน่นอนครับ เพราะคะนามันเยอะครับนี่เสียอย่างเดียวครับช่วงช่วงว่างตรงนี้มันเยอะครับ ไม่เหมือนร้อยห้าร้อยห้ามันจะ บอกแกนคอก็เหมือนกัน เครื่องอยู่ด้านหน้า ครับ ตัวเดินอยู่ด้านหน้า เมื่อกี้ลองขับดูครับเลี้ยวอิสระนะครับ เลี้ยว เลี้ยวข้างเดียวไม่เหมือนรถเกี่ยวร้อยห้ากับร้อยแปดนะครับ เดี๋ยวเลี้ยว คอก็ธรรมดาอยู่นะครับไม่ได้เปิดคอสปริงครับ อันนี้ครับ ปากกว้างเสียงเดี๋ยวนี้ตรงนี้มันโยกครับโยกแน่นอนครับเขย่าแน่นอนครับ เมื่อกี้ลองขับดูแล้วครับ ปากกว้างเกินครับ นี่ไง ทางเหนือมีปัญหาแน่นอน รับรองเลยครับลงคะนา นี่ครับตัวนี้ครับ กินแน่นอน แต่ภาคกลางไม่มีปัญหาหรอกครับ เฟรมใหญ่ตัวใหญ่ดีครับปากกว้าง เดี๋ยวจะไปลองดูนาปีครับ ผมมาครับ ระบบตู้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้แต่งอะไรครับ แตกต่างคือตัวเดินครับตัวเดินอิสระกับคอปาก ปากใหญ่คอใหญ่ สายพานขึ้นตู้ก็เป็นร่องคู่ เท่านั้นครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ ครับผม โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับ ตามนี้ครับ นาปีเจอกันครับ